เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลอาจถูกเนรเทศออกจากสหรัฐอเมริกา ตามที่กระจกชี้ให้เห็นในวันอาทิตย์ที่วันที่ 26 พฤษภาคมนี้ วีซ่าอเมริกันของดยุคแห่งซัสเซกประสบปัญหา ในเดือนมกราคม 2020 เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลได้ประกาศความตั้งใจที่จะลาออกจากสหราชอาณาจักรและราชวงศ์ การตัดสินใจซึ่งส่งผลให้เกิดระเบิดต่ออังกฤษและวินเซอร์ ตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่อาศัยอยู่ที่มอนเตซิโตซึ่งดูเหมือนพวกเขาจะมีความสุขมาก แต่ดังที่กระจกระบุในวันอาทิตย์ที่วันที่ 26 พฤษภาคมนี้ความฝันก็อาจกลายเป็นฝันร้ายได้อย่างแท้จริง วีซ่าอเมริกันของเจ้าชายแฮร์รี่อาจก่อให้เกิดปัญหานำไปสู่การถูกเนรเทศและทำให้บ้านของเขากับเมแกน มาร์เคิลต้องสูญเสียไป แท็บลอยด์อธิบายว่ามีการเปิดการพิจารณาคดีแล้ว และผู้พิพากษาอาจขอให้เปิดเผยวีซ่าอเมริกันของดยุคแห่งซัสเซกต่อสาธารณะ มูลนิธิมรดกอยู่เบื้องหลังและได้ยื่นฟ้องกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ เหล่านี้เป็นความคิดเห็นของเจ้าชายแฮร์รี่ในบันทึกความทรงจำของเขา มีสิทธิทดแทนซึ่งกระตุ้นให้เกิดคำขอนี้สามีของเมแกน มาร์เคิลยอมรับเสพยาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น มูลนิธิเล่าว่าสหรัฐอเมริกาห้ามใช้ยา และสงสัยว่าเจ้าชายแฮร์รี่สามารถเข้าประเทศได้อย่างไร เจ้าชายแฮร์รี่ การเปิดเผยที่น่าตกใจ ในบันทึกความทรงจำของเขาเจ้าชายแฮร์รี่เลือกที่จะเปิดเผยอย่างโปร่งใส เขาสารภาพว่าเขาได้ใช้กัญชาเห็ดวิเศษอายาฮัวสกาและโคเคนเพื่อพยายามรับมือกับการตายของแม่ของเขา เจ้าหญิงไดอาน่า ดังที่หนังสือพิมพ์แท็บลอยด์เล่าว่า การปรากฏตัวของซัสเซกในมอนเตซิโตทำให้เกิดการพูดคุยกันมากมาย และการคาดเดามากมายทำให้เกิดความจริงที่ว่าเขาอาจถูกปฏิเสธการเป็นพลเมืองอเมริกันได้หากเขาสมัครขอรับสัญชาติดังกล่าว ความไว้วางใจของเขาจะทำให้เขาพินาศหรือไม่ นักวิจารณ์ในราชวงศ์โรเบิร์ต ฟิตวิลเลียมระบุว่าการเปิดเผยเหล่านี้อาจเป็นอันตรายต่อพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเจ้าชายแฮร์รี่ไม่ได้ระบุสิ่งนี้เมื่อยื่นขอวีซ่า เจ้าชายแฮร์รี่อาจรวมการใช้ยาไว้ในแบบฟอร์มใบสมัครของเขา เขาเริ่มก่อนเสริม ถ้าเขาไม่ได้ใส่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะพาดหัวข่าว และมันจะไม่เป็นประโยชน์เท่าที่เกี่ยวกับซัสเซก วีซ่าของเจ้าชายแฮร์รี่ยังใช้ได้อยู่ แต่หากต่ออายุแล้วจะคงอยู่หรือไม่ เจ้าชายแฮร์รี่ องค์ประกอบอื่นที่อาจก่อให้เกิดปัญหาได้ วีซ่าอเมริกันของเจ้าชายแฮร์รี่ไม่ใช่เพียงวีซ่าเดียวเท่านั้นที่ต้องถูกตั้งคำถาม ตามที่แท็บลอยด์ชี้แจง มีการกล่าวถึงคำขอสัญชาติในอนาคตของสามีของเมแกน มาร์เคิลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากสิ่งนี้จะบังคับให้อาจารย์ใหญ่ที่เกี่ยวข้องสละตำแหน่งกษัตริย์ของเขา โดยการย้ายออกจากราชวงศ์เจ้าชายแฮร์รี่กล่าวคำอำลากับคำมั่นสัญญาของเขา อย่างไรก็ตามดังที่โรเบิร์ตฟิตวิลเลียมสารภาพว่าเพื่อให้พ่อของอาชีและลิลิเบตได้รับหนังสือเดินทางอเมริกัน เขาจะต้องสาบานตนว่าจะจงรักภักดี แต่เขาจะทำมันไหม แท็บลอยด์ระบุว่าคำสาบานนี้จะบังคับให้เขาสละความจงรักภักดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายรัฐหรืออธิปไตยจากต่างประเทศถ้าเจ้าชายแฮร์รี่ยอมรับเขาจะต้องสละตำแหน่งราชวงศ์ของเขา สำหรับอิงกฤษซีวาดบรรณาธิการบริหารนิตยสารมาเจตตี้สถานการณ์นี้ถือว่าละเอียดอ่อน ฉันไม่รู้ว่าแฮร์รี่เข้าใจความหมายของการได้รับสัญชาติอเมริกันจริงๆหรือไม่ เธอพูดก่อนดำเนินการต่อ เขาควรสละตำแหน่งอังกฤษและตำแหน่งราชวงศ์ของเขา เขาไม่จำเป็นต้องสละมรดก แต่เขาจะต้องสละตำแหน่งราชวงศ์หากเขาจะกลายเป็นพลเมืองอเมริกัน การตัดสินใจครั้งสำคัญสำหรับดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ซึ่งจะต้องคิดให้มากก่อนจะยอมรับ